สำหรับโชคลาภของชาวราศีตุลนะครับในเดือนมกรานะ2568นะครับนะเรามาดูกันเนาะว่าทิศทางของ โชคลาภเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับแหมขออนุญาตยกราศีตุลมาเป็นราศีแรกนะครับมา เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าขอแอบดูของตัวเองก่อนนะครับเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยโชคลาภของชาวราศีตุลเนี่ยนะครับถ้าว่าไม่ได้นับในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะเขาบอกว่าโชคลาภเนี่ยมักจะได้รับมาจากความเมตตานะหรือว่าทิศทางอะไรใหม่ๆนะแต่ก็ต้องบอกงี้ก่อนนะว่า โชคลาภของชาวราศีตุลเนี่ยมันอาจจะได้อะไรไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยออกมานะเขาเรียกว่ามันเหมือน มาขัดลาภเรานั่นแหละเนาะขัดลาภในเรื่องของการได้บางสิ่งบางอย่างนะแทนที่จะได้อะไรเต็มๆเนี่ย นะมันเหมือนว่าโดนแฮปไปนะครับ ต้องบอกงี้ก่อนนะ ย้อนกลับมาในเรื่องของโชคลาภที่จะได้รับเนี่ยนะบอกว่าในเดือนมกราเนี่ยนะครับ คุณอาจจะได้โอกาสในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆนะจากผู้ใหญ่เนี่ยให้โอกาสนะโชคลาภเนี่ยมันมาจากทางจุดนั้นนะครับแล้วก็มักจะเป็นในเรื่องของการที่ เราเคยได้ทำอะไรนะบางอย่างสิ่งดีๆเนี่ยนะครับมันก็ย้อนกลับมานะครับหรือบางคนบอกโอ้โห ปีที่ผ่านมาเนี่ยปี67เนี่ยไม่ได้ทำอะไรดีๆเลยจารย์นะเขาก็บอกว่าคุณเองก็มีโอกาสที่จะหาโอกาสให้กับตัวเองนะโอกาสที่จะสร้างโชคลาภใหม่ๆเนี่ยนะครับได้ไพ่2ไม้เนาะ มีโอกาสที่จะทำเงินทำทองได้แต่เขาบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นในเรื่องของการนะก้าวไปข้างหน้าด้วยดีนะครับนะถามว่าด้วยดีไหมก็ต้องบอกว่าด้วยดีนะครับแต่ก็บอกว่าอย่าคาดหวังอะไรที่ว่ามันเนี่ยเรา คิดว่าเราลงไปเต็มที่แล้วเราจะได้เนี่ย เท่าทวีคูณอาจจะไม่ใช่นะครับอาจจะเป็นว่าเฮ้ยทำไมมันได้ นิดๆหน่อยๆนะครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นอย่าไปซีเรียสเนาะอ่ะมาดูกันนะบางคนบอกว่า อยากดูในเรื่องของ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับนะเลขมันมาจากทางไหนบ้างนะครับก็บอกว่ามาจากหลายทิศหลายทางนะครับนะบางคนบอกว่าชอบเล่นอะไรที่เกี่ยวกับนะเลขบ้านเลขรถนี่ก็โอเคนะบางคนที่ก็ชอบเอาเลข บ้านเลขรถเนี่ยไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับนะอ่ะ บางคนบอกว่าชอบในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับเนี่ยก็สามารถทำได้อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยอันเนี้ยนะอันนี้อยู่ในโหมดสิ่งลี้ลับนะอันนี้อยู่ในโหมดในเรื่องของ บ้านเลขที่บ้านนะครับนะผมมองว่า น่าจะเป็นนะเลขที่บ้านนะเลขที่อะไรที่ว่ามันเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเรานะครับหรือแม้แต่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2โซนนะครับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะใครชอบไปวัดนู่นนี่นั่นนะ ธูปเทียนในกระถางธูปเลขอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับลองดูนะครับมีโอกาสเนี่ยนำโชคลาภมาให้กับชาวราศีตุลอยู่นะครับพอควรเลยเนาะยังไงก็ขอให้มั่งคั่งมั่งมีจะได้เงินได้ทองมาจากทิศทางไหนดีทั้งนั้นนะครับยังไงก็ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยนะครับในปี 2568 นะครับเฮงๆรวยๆนะครับราศีตุลรวยไปด้วยกันนะครับ